แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า วิศวะชาวดินเนี่ยสามารถชิง 100,000 บาทจากน้ำยารีดผ้าเรียบไฟลายได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพบกันครับ สำหรับตอนนี้ทีมวิศวะชาวดินที่สามารถผ่านเข้าไปในรอบโบนัสวันนี้ และถ้าพิชิตโบนัสได้ น้ำยารีดผ้าเรียบไฟลาย เรียบนานพร้อมทุกสถานการณ์ จะมอบเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาทครับ
กว่า 1,000 ปีที่หลับไหล บัดนี้เธอตื่นขึ้นมาเพื่อครองโลกแห่งแวมไพร์ ฟื้นชีพความสยองวันนี้ Queen of the Damned ราชินีแวมไพร์กระหายนรก VCD เพียง 190 บาทเท่านั้น
มีรายงานด่วนเข้ามาอีกแล้วครับ ระยะนี้โชคเงินแสนจาก Unilever เริ่มกระหน่ำหนัก มีผู้เคราะห์ดีได้โชคกันทุกวัน รีบๆส่งชิ้นส่วนหรือใบเสร็จเข้ามานะครับ โชคเงินแสนจาก Unilever รวม 7 ล้านบาท หมดเขต 30 กันยายนนี้
ตอนนี้เครียดกันทั้งสนามต้องโยนใส่กันแล้วครับ แต่อ้าวยุ่งแล้วครับโดยจอมพวกชอบโชว์ลงมาแล้ว แล้วลงมาควบเลยครับดูนะครับอ้วนพลิ้วจริง ๆ จับยังไงก็ไม่อยู่พลิ้วด้วยอ้าวรู้สึกจะเผ็ดครับไม่ทราบเผ็ดร้อนมาจากไหน อาจจะเป็นเพราะถ้วยนี้ก็ได้นะครับ แล้วอาจจะมีอีกครับ
ความประทับใจตลอด 10 ปีที่ผ่านมา
ฉันมันตัวเปล่า ฟ้าอาจจะพรากต่อจากนี้
พบกับบทเพลงประกอบละครยอดนิยมและศิลปินชั้นนำกว่า 70 ชีวิต บนเวทีอลังการ ในคอนเสิร์ต 10 ปี Exact 8 กันยายนนี้ Impact Arena เมืองทองธานี จองบัตรวันนี้ที่ไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ สนับสนุนโดย เครื่องดื่มโคคาโคล่าผงซักฟอกเป่า วีไวท์ไวท์เทนนิ่งโรลออนเบียร์คาลสเบิร์กนมถั่วเหลืองดัชมิลดีนาผลิตภัณฑ์ไฟไลน์
เรียบร้อยไม่มีพลาด ไฟไลน์เรียบนานพร้อมทุกสถานการณ์
เด็กน้อยจอมป่วนขวัญใจคนใหม่ของคุณหนูมาแล้ว ปังปอน ในปังปอน The Animation ภาคตะลุยโลกอนาคต มาแล้ววันนี้ในรูปแบบ VCD ของแท้ต้องมีสติกเกอร์ผมและเพื่อนๆด้วยนะคะ
อ๋อดูเลยเดียว หนึ่งสองสาม
โดเรมีโดเรมีซอลลา
ก้มหาใหม่ใช่ไหม
หนูขอเวลาสัก3 นาที
นักพรตศิลาขาวออกเดินทางหวังล้างแค้นโจอีหางและอี้หลอซ่า นางพญาผมขาว พรุ่งนี้ 16นาฬิกา30 นาทีและ 17นาฬิกาพบความรักที่เล่าขานมาจากวรรณคดีเรื่องเยี่ยมในอีเหนา 18นาฬิกาเซาหลินได้รับความเดือดร้อนอีกครั้ง เมื่อศิษย์จอมกวนก่อเรื่องป่วนในปึงซีเง็ก 18นาฬิกา35 นาทีหันษากับเรื่องสุดฮาของบรรดาคนใช้จอมป่วนในละครรวมพลคนใช้ 19นาฬิกา20 นาทีพบความมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลสีคราม ในปอปลาตากลมพรุ่งนี้อย่าพลาด
มันไม่มีบนโลกนี้นะโว้ย พุทธะนะบะพุทธะนะ แล้วอะไรต่อวะ
ผ้าเรียบไฟลายเรียบนานพร้อมทุกสถานการณ์มอบโชคให้กับผู้ชมเพียงส่งซองเปล่าหรือฉลากด้านหน้าผลิตภัณฑ์ไฟลายชนิดใดก็ได้เพื่อลุ้นรับเงินรางวัลในแต่ละสัปดาห์ 100,000 บาท